สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นคำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น Clubhouse อยู่นะคะ แม่มดจะเปิดห้องใน Clubhouse ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ตามไปดูดวงความรัก ตามไปพบปะพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีมีนค่ะ Queen of Pentacles นะคะ Four of Swords ค่ะ Strength นะคะ Two of Swords ค่ะ Two of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Queen of Pentacles นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการลงทุน การเงินและการงานมากเป็นพิเศษนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ชอบใส่ใจในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่จริงจังนะคะ เป็นคนที่มองความรักแบบระยะยาว และเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ คุณต้องการคนที่จริงจังกับตัวคุณ ต้องการคนที่จะเข้ามาคบกับตัวคุณแบบระยะยาวนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ คุณเป็นคนที่ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณอาจจะมองดูแล้วอาจจะเป็นคนที่แข็งๆตรงๆนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจยุติธรรมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะหมายถึงว่าฝ่ายหญิงเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาในความสัมพันธ์ก็คือตัวคุณเองพยายามที่จะปรับจูนความรู้สึกนะคะ คุณมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีในความสัมพันธ์นะคะ พยายามที่จะไม่แสดงความรู้สึกนะคะ ไม่อยากให้เขารับรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ แม่มดมองว่า คุณอาจจะกำลังต้องการเวลาที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ อยากพักจากเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้เวลากับตัวเองได้คิดและทบทวนเกี่ยวกับปัญหาที่มีในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ Seven of Wands ค่ะ Knight of Pentacles นะคะ Eight of Swords ค่ะ The Wheel นะคะ Seven of Swords นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ คุณต้องทำอะไรเพื่อ ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็คุณต้องการที่จะเริ่มต้นพูดคุยกับเขานะคะ อยากที่จะเคลียร์ความรู้สึกที่ติดค้างกันนะคะ อยากที่จะเปิดใจพูดกันแบบตรงไปตรงมาถึงปัญหาที่มีในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่พูดความจริงกับคนรักนะคะ อาจจะมีเรื่องปกปิด เขานะคะ คุณต้องการที่จะเคลียร์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็เปิดใจพูดกันแบบตรงไปตรงมาถึงสิ่งที่คุณชอบและไม่ชอบในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะร้ายหรือดีก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่คุณและเขาเคยทำมาจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเข้าหาคุณในรูปแบบของเพื่อนนะคะ คอยเป็นที่ปรึกษา คอยเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ เขามีความรู้สึกให้กับตัวคุณแบบมั่นคงนะคะ แต่เลือกที่จะแสดงความรักและเลือกที่จะแสดงความรู้สึกกับคุณแบบเพื่อนนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle เพื่ออ่านความในใจที่คุณอยากบอกกับตัวเขานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ แม่มดจะใช้ไพ่ห้าใบนะคะ I'm sorry that I have let you down ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง I secretly admire you ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ I pretend I don't care but I truth is I miss you like crazy ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่ง I have a thousand things to say to you and a thousand reasons not to say them ฉันมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณ แต่มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน Maybe it's not the right time มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม และนี่คือ ห้า ข้อความนะคะ ที่คุณอยากบอกกับตัวเขา ถ้าตรงรีวิวได้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูสถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีมีนนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ เขาคนนั้นของชาวราศีมีนค่ะ Seven of Pentacles นะคะ สไลด์ลงมา Knight of Cups ค่ะ Ten of Pentacles นะคะ Queen of Swords ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ Seven of Pentacles นะคะ เขาอยู่ในช่วงของการประเมินความสัมพันธ์นะคะ อาจจะรู้สึกไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง กำลังหา ข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับเขาอยู่ในช่วงที่ลังเลนะคะ แล้วก็กำลังหยุดคิดเพื่อที่จะตัดสินใจนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเข้าใจในตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะใส่ใจและดูแลคุณด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินและหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อมและสมบูรณ์มากในเรื่องของหน้าที่การงานและฐานะที่ดีนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะดูแลและช่วยเหลือคุณได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะ support คุณนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองมองดูแล้วอาจจะเป็นคนที่แข็งแข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกับสร้างเกาะให้กับตัวเองนะคะ มองดูอาจจะเป็นคนแข็งแข็งแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ยังเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวของความรักครั้งเก่านะคะ ยังไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวความเจ็บปวดในความรักครั้งเก่าได้นะคะ เขารู้ถึงความสม่ำเสมอนะคะ รู้ถึงความใส่ใจความห่วงใยที่คุณมีให้เขาแบบเสมอมานะคะ รู้คุณค่าความรักและรู้คุณค่าความดีที่ตัวคุณมีให้กับเขานะคะ Seven of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Justice ค่ะ Ace of Cups นะคะ The Sun ค่ะ Two of Wands นะคะ ในส่วนของไพ่ที่แม่มดเปิดเพิ่มเติมนะคะ แม่มดมองว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ อาจจะกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อโปรเทคตัวเองในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ยังมีความรู้สึกที่ลังเลแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีตุลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ คิดนานเลือกนานแล้วก็ตัดสินใจนานนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาเองนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เขาไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณ เขามีความรู้สึกกับคุณแบบเพื่อน หรือเขาคิดเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีกับตัวคุณนะคะ เขามองว่า มันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มีไพ่เดอะซันเข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณและเขาเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ รู้สึกถูกชะตากันตั้งแต่วินาทีแรกที่พบและเจอกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาเติมพลังงานดีๆนะคะ เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขา ให้เขามีความสุขและมีความสดใสร่าเริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นนักร้องนักแสดง อาจจะเป็นศิลปิน หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาในสังคมก็เป็นได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้น แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message นะคะ เพื่ออ่านข้อความรักที่เขาอยากบอกกับตัวคุณนะคะ ขอโทษนะคะ มีไพ่หล่นลงมาหนึ่งใบนะคะ ขอคำแนะนำ ข้อความรัก ที่เขาอยากบอกกับชาวราศีมีนค่ะ Do you hate me? คุณเกลียดฉันไหม Right now I'm not the same person you used to know. ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว I really want to connect you but I think I should not. ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น I came from a broken home. I'm sorry but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ และใบสุดท้ายนะคะ The more I know you, the more I want to be with you. Online relationship is killing me. ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่ นี่คือ ห้า ข้อความรักนะคะ ที่เขาอยากบอกกับตัวคุณ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Romance Angel นะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีมีนนะคะ Separation ค่ะ ช่วงนี้คุณและเขาอาจจะมีการพลัดพราก อาจจะมีการแยกจากกันชั่วคราวนะคะ Codependency ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาในเรื่องของการยึดติดนะคะ It is safe for you to love ค่ะ ความรักครั้งนี้ปลอดภัยนะคะ คุณสามารถที่จะเปิดใจและรับความรู้สึกที่ดีจากเขาคนนั้นได้นะคะ Very soon ค่ะ เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณยังไม่มีใคร เขาคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นแหละค่ะ คือคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Let go of control issue ค่ะ ปล่อยวางนะคะ ไม่ควบคุมสิ่งใดในความสัมพันธ์นะคะ การอ่านไพ่เป็นการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณ ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ วันนี้แม่มดขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ